มาในช่วงที่2ของพี่รับขาบขาวนะคะช่วงนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทางปวงโดยเฉพาะใครที่ชอบสื่อเพชรใครที่ชอบสื่อทองอย่างที่บอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันไปไกลเลยเดี๋ยวเอฟเล่นกับทางผู้รวมลังใหม่เขาบอกว่าว่างนี้เอาไปจี้เนี่ยขึ้นแทนะโดยเฉพาะเพชรนั้น
ใช่แล้ว แต่แรกมันจะตืดตืดอ่ะเนาะ
ใช่ถ้าเกิดเพชรปลอมแต่ก่อนเนี่ยจี้อาจจะติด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 อาจจะไม่แท้ใช่ไหมก็จะขึ้นฟองเลยแต่ว่าว่างนี้เนี่ยบางที่เพชรปลอมก็จริงแต่จี้เนี่ยขึ้นแท้นะคะตัวเธอทีนี้ถ้าเกิดไปซื้อที่ร้านวิธีการสังเกตในทองจริงในทองปลอมจะมีวิธีการแลกเพื่อนในการที่จะป้องกันมิจฉาชีพวันนี้ค่ะผู้ที่จะมาให้แนวทางนะคะให้คำแนะนำในการแลกเพชรแลทองของเราคุณพรชนกจันทรศิริภาสกรรมการผู้จัดการบริษัทยูไดมอนด์จำกัดหรือว่าพี่นกนั่นเองค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการด้วยนะ
อ่า ขึ้นหวาแท้ใช่แล้ว
ค่ะสวัสดีค่
คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะสวัสดี
แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยทุกคนให้ความสนใจแน่เพราะ
ใช่
ค่ะ
ว่าก่อนหน้านี้ทุกคนคงติดตามข่าวกันนะคะว่าการซื้อทองออนไลน์ซื้อแล้วปุ๊บตอน
ใช่ค่ะ
อืม
แรกบอกเป็นทองแท้ได้มาปุ๊บแท้กี่เปอร์เซ็นต์ก่อน
อ่า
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 แท้กี่โมงแท้
แท้กี่
ใช่
ตรงไหน
โมงเปอร์เซ็นต์ครบหรือเปล่าทองเท่าไหร่ 100จุดเท่าไหร่อะไร
<laughs> อ่า อ่
นั่นนะ
อย่างเงี้ย
า
สิก็หลายคนก็เลยอาจจะได้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็จะได้เป็นวิทยาทานในการที่จะไปซื้อในครั้งต่อๆไปแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นหลายคนคงสงสัยว่าพี่นกเป็นใคร
อืม อ่
อ่
แล้วมาคร่ำ
า
า
วอดอยู่ในวงการเรื่องของเพชรเรื่องของทองได้ยังไงคะ
ค่ะก็พี่นกนะคะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะตอนนี้ก็เป็น
ค่ะ
CEO บริษัทยูไดมอนด์จำกัดค่ะ
<laughs> อืม
ค่ะ
ปัจจุบันก็มี 13 สาขาแล้วนะคะก็เป็นคนสงขลาค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
โตที่สงขลาเลยนะคะแล้วก็ร้านเพชร ร้านแรกก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
อืม
นะคะเริ่มต้นจากเพชรแค่ถาดเดียว
ค่ะ
นะคะจนปัจจุบันก็ 13 สาขาค่ะ
อื
ค่ะ
มจริงๆพี่นกแหลงใต้ได้
แรงใด
แต่ว่า
แต่ว่าใดฮิต
<laughs> ไม่สาแต่เดี๋ยวยังไม่ชัด
ค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวฟังไม่เข้าใจ
นั่นแหละค่ะ ค่ะ
ทีนี้เพชรเอยทองเอยอะไรพวกเนี้ยมันจะเรียกรวมๆเหมาเหมารวมๆว่าเป็นอัญมณี
อืม
ทีนี้อยากจะให้แบบเล่านิดนึงอัญมณีนิยามมันคือยังไงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเพชรเนี่ยเป็นหนึ่งในอัญมณีนะคะ
อืม
ค่ะ
อัญมณีเนี่ยค่ะมันจะต้องมีคุณสมบัติ3อย่างด้วยกัน
มีอะไรบ้าง
อ่า
อ่า
คะ
หนึ่ง
หนึ่งเลยค่ะต้องมีความสวยงามค่ะแน่นอน
แน่นอน
แน่นอนถ้าไม่สวยนะคะไม่ผ่านค่ะ
โอเคไม่ใช่เพชร
ค่ะ
ไม่ใช่เพชรนะคะไม่ใช่อัญมณีสองต้องมีความคงทนทนทานถ้าแตกหักง่ายอย่างเช่นแก้วอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> อืม
ค่ะ
แตกหักง่ายแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นอัญมณี
อืม
อ๋อ
และสามอันนี้สำคัญค่ะต้องมีความแรค่ะ
อืม แ
ความ
แร
ร
แร
ค่ะต้องหายากนิดนึง
หายากอืม
อื
ซึ่งตรงนี้ค่ะที่ทำให้อัญมณีมีมูลค่าขึ้นมา
ม อื
ค่ะ
ม
และเพชรก็เป็นหนึ่งในอัญมณีนั้นค่ะ
โอ
นี
อ่
่
้
า
ไม่ธรรมดานี่
ไม่ธรรมดาค่ะไม่ธรรมดา
สวยงามคงทน
คงทนและก็แร
ถูกต้อง
แรค่ะมีความหายากค่ะ
เพราะหลายคนบอกว่าถ้าเกิดใส่เพชรแล้วถ้าไม่แวววิบวับ
อ่
ก็
ก็จะเหมือนไม่ได้ใส่เพชรเออเพชรจริงหรือ
า ใช
เออ
เปล่าไม่เล่นแสง
่
เออ
เลยอะไร
อ่
<laughs> ต้องเล่นแสงเล่
แบบเนี้ย
าต้องเล่น
นไฟนะใส่เพชรอ่ะ
เออนิดนึงทีนี้มาทำความรู้จักกับเพชรกันค่ะว่าคุณสมบัติของเพชรจริงๆอย่างความแข็งหรือว่าสีซีหรือว่าการเรียกเขาเรียกว่าการความถ่วงจำเพาะอันไหนถึงจะเป็นเพชรที่ดีที่สุดคะ
ใช่ค่ะใช่นิดนึง ค่ะ อ่า อ่าก็ขออนุญาตเล่าย้อนกลับมานิดนึงนะคะว่าเพชรเนี่ยถ้าเพชรที่เกิดจากธรรมชาตินะคะเขาจะอยู่ใต้พื้นพิภพลงไปเนี่ยประมาณ160ถึง200กิโลเมตร
ค่ะ อืม อืมใน
อืม
ต้อง
หัวปาล์มลงไปได้
แล้ว
ลงไปได้
อาจจะไม่ได้ขึ้นมา
<laughs> ขับรถลงไป
อาจจะเป็นในส่วนของปุ๋ยลงไปเลย
<laughs> ใช่อ่ะแล้วเขาต้องผ่านความร้อนแล้วก็แรงกดดันอยู่ด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
กว่าจะก่อกำเนิดมาเป็นเพชร
อืม
อืม
ตัวเพชรเองเนี่ยเขาเป็นธาตุคาร์บอนค่ะ
ค่ะ
เป็นธาตุคาร์บอน 99.95%เลย
อ่ะ99.95นะ
อ่า
เหมือนได้ยินคุ้น
นะ คุณใช่ไหมคะโดยประมาณแต่มันก็จะมีอีกนิดหน่อยที่จะเป็นแบบแร่อย่างอื่น
<laughs>
ๆอืม
ที่มันอาจจะเจือปนอยู่ในเนื้อเพชรอะนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะมันจะทำให้เกิดสีของเพชร
ค่ะ อ
อืม
อ่าเช่น
ื ม
เพชรที่บอกว่าติดเหลืองหรือมีสีเหลืองเงี้ยค่ะมันจะมีธาตุไนโตรเจน
อืม
อ๋อ
บุษราคัมอะไรอย่างงี้ สีเหมือนพลอย
อันนั้นจะพลอย
อ่า
แต่ว่าเพชรเนี่ยถ้ามีธาตุไนโตรเจนเจือปนอยู่มันก็จะออกเป็นสีเหลือง
อืม
อืมเป็นสีธรรมชาติของเขา
อ่า เป็นสีธรรมชาติของเขาค่ะที่เขาบอกว่าติดเหลืองนะเพชรติดเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีธาตุไนโตรเจนเจือปนอยู่ถ้าเป็นธาตุโบรอนเพชร
อื ม ค่ะ
ครับ
ก็จะมีสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
โอ
ก็จะเป็น fancy color ค่ะทีนี้นะคะมาถึงคุณสมบัติของเพชร
้ ค่ะ
เพชรเนี่ยจะมีความแข็งระดับ10ค่ะในหน่วยของโม
อืม
เมื่อกี้เราบอกว่าคุณสมบัติคือความทนทานใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ค่ะ
เนี่ยค่ะเพชรเขาจะมีความแข็งมากที่สุดเลยในอัญมณีทุกชนิด
อืม
ทั้งหมดอืม
ทั้งหมด พลอยไม่สามารถมาขีดข่วนเพชรให้เป็นรอยได้นะคะแต่เพชรเนี่ยถ้าไป
ค่ะ
ขีดข่วนพลอยเนี่ยพลอยเป็นรอย
อื
อืม
ม
ดังนั้นก็เวลาเก็บเครื่องประดับใช่ไหมคะเพชรกับพลอยเราก็ต้องระวังการขีดข่วนกันเหมือนกัน
ใช่
ค่ะแล้วก็ยังมีคุณสมบัติที่ เช่นความถ่วงจำเพาะใช่ไหมคะเมื่อกี้แล้วก็การหักเหของแสง
ใช่ค่ะ อืม
ตรงนี้ค่ะคุณสมบัติของเพชรตรงนี้ค่ะ เขาจะเอาไปในการตรวจสอบว่าอันไหนเป็นเพชรแท้อันไหนเป็นเพชรสังเคราะห์
อืม
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อจะใช้ตัวนี้ในการพิสูจน์
ใช
อ๋อแล้วทีนี้มันมีเพชร
่ ค่ะ
อืม
น้ำดีอันนี้คือยังไงนะครับ
อ่า
เราจะได้ยินบ่อยมากเพชรน้ำดีเพชรน้ำร้อยเพชร
เนาะ อันนี้
ใช่
เก้าแปดอันนี้น้ำ
น้ำ
นะ
เท่าไหร่
12
อะไรแบบเนี้ย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> อันนี้นับ 13
ใช่
<laughs> มันเป็นยังไงครับ
ค่ะค่ะเวลาเลือกซื้อเพชรนะคะต้องมาดู 4C ค่ะเป็นหลัก
อืมซีซี
สี่ซีที่ถามเมื่อกี้ไปอืม
4C ใช่เมื่อกี้ค่ะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักของเพชรนะคะอย่างเช่นเพชร1ตังอาจจะเม็ดละ350แต่
น้ำหนัก350เหรอคะ
1ตัง350บาทสมมุติ
อ๋อ
แต่ถ้าเพชร
ต่อเม็ด
ต่อเม็ด
อืม
ถ้าเพชร1กะรัต350,000 เรื่องของไหมคะคือ
อ่ะเราจะเป็นลมแล้ว รบกวนทีมงานขอยาดมหน่อย
คือจะบอกว่ายิ่งเพชรเม็ดใหญ่อะค่ะไซส์ใหญ่
ค่ะ
มูลค่าต่อกะรัต
อืม
จะราคาสูงเมื่อกี้1ตัง 350ใช่ไหมคะถ้า
อืม
ครับ
100 ตังคือ1กะรัต
ใช่ อ๋
อืม ออกคูณร้อย
เพราะฉะนั้น
อ
เข้าไป
คูณร้อยเข้าไปค่ะเพราะฉะนั้น1ตังเนี่ย ถ้า100เม็ดนะคะ100ตังมันจะตก
อืม
35,000 บาทต่อกะรัตถูกไหมคะแต่ถ้า
อืมครับ
ใช่
เป็นเม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวเลย1กะรัตอ่ะไป300,000กว่าอย่างเงี้ย
อ
อ๋
ค่ะ
ื
อ
ม
ค่ะก็ราคาก็จะกระโดดอันนี้คือเรื่องของน้ำหนักนะคะกะรัตอ่ะ
ค่ะ
C ตัวที่2ค่ะเมื่อกี้ก็คือ color
Color
อื
color โอ้โห
มเอ
ย่อ
อสำเนียงนะเราอ่ะ
ชัดเปรี้ยค่ะ ค่ะก็คือ
เราเป็นคนอังกฤษกันหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะเพิ่งมาฝึกภาษาไทยเมื่อไม่นานมานี้
เออ นะดูจาก YouTube เอา
ค่ะ โอเคสีของเพชร
ซีที่สองอืม
ค่ะ
สีที่สองก็คือ color
งั้นเหรอ
Yeah
สีของเพชรนะคะที่เราบอกว่าน้ำดีน้ำอะไรอย่าง
อ่าอ่า
ใช่
เงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่
ก็สีที่เขาเรียกว่าใส ใสที่สุดจริงๆเพชรอ่ะไม่ได้ขาวนะถ้าขาวคือกระดาษใช่ไหมคะ
ใช
อ่าครับ
แต่มัน่ใส
ใสอืม
ใสเหมือนก้อนน้ำแข็ง
อืม
อืม
คือถ้าน้ำร้อยเนี่ยก็คือใส
กิ้งเลย
กิ๊กเลย
กิ้งเลยใสใสที่สุด
อืม
อืม
แล้วก็ลงมาก็เป็น99 98 97 96ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเทียบเป็น
ค่ะ
อักษรเนาะ ถ้าตัวอักษรในมาตรฐานสากลน้ำร้อยเนี่ยมันจะเริ่มที่
อ่า
D color
ดี
ดี color
ใช
color
อันนี้คือดี
่
ดีเลยโอเคเลย
เลย
ใช่โอเคเลย
อ่า
D color คือน้ำร้อยก็ลงมาก็จะเป็น
ค่ะ
E F
อืม
G H ไล่ลงมาเรื่อยๆ
อ๋อตามตัวอักษรไปเลย
สี ใช่ตามตัวอักษรมาเลยค่ะ
อืม
ก็ถ้าเพชร เรียกว่าระดับต่ำกว่าร้อยเนี่ยมันก็คือการที่มันจะมีสีเหลืองเจือปนอยู่ไม่มากก็น้อยเมื่อตะกี้
อ่
อ๋
ช่วงแรกที่เราบอกว่า
า
อ
มันมีธาตุโบรอนใช่ไหมคะเจือปนอยู่อย่างน้ำ
ค่ะ
N color อย่างเงี้ยค่ะลงไปก็
อืม
อืม
จะแบบเราเวลาเรามองเนี่ยก็จะมองเห็นละ
อาจจะเหลืองเลย
ว่ามันจะอมเหลืองนะ
อ๋อโอ
อ่าคือเห็นปุ๊บด้
ประมาณนี้
้
วยตาเนื้อก็คือรู้เลย
ใช
นี่ถือเป็นความรู้เลยนะเนี่ย
่
เนาะแสดงว่าเบื้องต้นก็ดูด้วยสายตาปกติเนี่ยได้เลย
จริง
ถ
เบื้อง
หรือ้
า
ต้น
ว่าต้องใช้อะไรไหมคะ
ระดับ ถ้าระดับสีมันต่างกันเยอะจะดูง่ายแต่
อืม อ่า
ค่ะ
ถ้า D กับ E อย่างเงี้ยค่ะอาจจะดูยากนิดนึงอาจจะคนที่อยู่กับเพชรเยอะๆอย่างเงี้ยอาจจะดูออกค่ะ
อืม
เพราะมันใกล้เคียงกันเนาะ
แต่ถ้าเราไม่ใช่มันจะใกล้เคียงกันมากค่ะ
สีที่สาม
อืม
C ที่3ค่ะต่อไป
ค่ะ
Clarity ค่ะ
Clarity อ่า
Clarity
Clarity ก็คือความสะอาดของเพชร
ค่ะ
เมื่อกี้ color เหมือนกับว่าถ้าเปรียบเหมือนกับคนผิวขาวใช่ไหมคะเริ่มผิวเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
อ่า
แต่ถ้า clarity ของความสะอาดอาจจะเทียบกับว่าอุ้ยคนนี้หน้าแบบไม่เป็นสิวเลย
หน้าเนียนเออ
เนียนกริป
เนียน เนียนกริบเลยสะอาด
แล้วหันมามองทางนี้ด้วยนะ <laughs> หันมามองทางนี้ด้วยนะพี่นก
ดูว่าเนียนไหม
กำลัง
<laughs> ก็เนียนอยู่
ดูเนียนอยู่
ใช่ค่ะ
ระดับน้ำร้อย
ค่ะประมาณนั้น
อ่า
ถ้าเกิดว่าความสะอาด สูงก็จะมีราคาแพง
อื
อ๋
อ่า
ม
ค่ะ
อน้ำหนักแล้วสีแล้วความสะอาดแล้ว
ใช่ สีแล้วความสะอาดแล้ว
อืม
สุดท้าย
สุดท้ายอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้ 3C ที่ผ่านมาค่ะคือเรื่องของ
ค่ะ
cutting การเจียระไนค่ะ
อืม
การเจรไน
ใช่ค่ะเหมือน shape อุ้ยผู้หญิงคนนี้หุ่นสวยจัง
อืมเหมือนเป็นสวดทรงรูปร่าง
อ่า shape ที่ใช่ส่วนทรงรูปร่างที่สวยคือเจียระไนออกมาแล้วเนี่ยทำให้การตกกระทบของแสงการ
ครับ
ค่ะ
สะท้อนของแสงคือ
อืม
เข้าสู่สายตา
ปุ๊บโอ้
แบบ
โหวิ่งวับวิบวับวิบวับเลย
วิ่งแล้วแบบใช่ค่ะเดินผ่านแล้วต้องหันเลี้ยวหันมองอ๋ออะไรเนี่ยแบบ
อืม
เออแบบ
แสบตาจังเออ
เป็นที่มาว่าวิบวับของแท้
วิบวับใช่ค่ะอันนี้ค่ะคือ
เอออ๋อ
เออ
cutting ค่ะ
สี่ซี
นี่สี่ซี
4C ค่ะ
น้ำหนัก
อ่า
สี
สีความสะอาด
ความสะอาดแล้วก็การเจร
การเจร
เจียระไ
ไน
ไนอ่า
นใช่ค่ะ
ทั้งหมดทั้งเพในการเลือกดูแต่อย่างที่พี่นกบอกเมื่อสักครู่ไออันสุดท้ายนี่แหละพอเจรไนแล้วมันมีความวิบวับเพิ่มมากขึ้นมันไม่ใช่เฉพาะเพชรแท้อย่างเดียวเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี้เพชรสังเคราะห์ก็เริ่มมีความวิบวับไม่แพ้กันเลย
ถูกต้องเลยค่ะ
ทีนี้การสังเกตระหว่างวิบวับแท้กับวิบวับที่เป็นสังเคราะห์จะ
วิบวับปลอม
อ่
เออ
ต้องดูยังไงคะ
า ค่ะก็เพชรนะคะถ้าเราแบ่งออกเป็นแบบสองประเภทใหญ่ๆแล้วกันนะคะ
อืม
มันก็จะเป็นเพชรจากธรรมชาติเนาะเมื่อกี้
อืม
ค่ะ
ที่แบบต้องขุดลงไปใต้พื้นพิภพโอ้200 กิโลเมตรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเรียกว่า
ใช่
natural ก็คือเกิดจาก
ค่ะ
อืม
ธรรมชาติ
อืม
อีกอันนึงเลยก็คือเกิดจากฝีมือมนุษย์นั่นเอง เนาะเขาถ้า
อืมสังเคราะห์เองทำเองนัก่เลงพอ
ใช มนุษย์นี่เก่งมากๆนะคะก็จะเรียกว่า synthetic ใช่ไหมคะการสังเคราะห์ที่นี้เพชรสังเคราะห์เนี่ยมันก็จะแบ่งออกได้เป็นหลายเลเวลเหมือนกัน
อืม อืม
เออเหมือน เหมือนก๊อปปี้ก็แบบว่าอ๋ออันนี้เกรดเอ
เหมือน อ่ะเกรด A เกรด B
ก็
อใช่
อย่างนี้
ไม่ต่างกันเท่าไหร่นักอืม
ใช่ สังเคราะห์บางชนิดเราก็สามารถ ส่องมองด้วยตาเปล่าพอจะรู้แล้วว่าอันนี้สังเคราะห์นะคะแต่เดี๋ยวนี้ด้วยเทคโนโลยีความ
ค่ะ
advance ของเทคโนโลยี
ครับ
ไม่สามารถดูด้วยตาเปล่าได้
ตาเปล่า
อืม
โอ้ขนาดนั้นเชียว
ใช
หรือว่าใช้เครื่องเบื้องต้นก็
่
ไม่ได
ไม่ได้้ค่ะเดี๋ยวนี้ก็
อืม
อืม
จะมีว่าแบบอ่ะอย่างเพชรโมอีสใช่ไหมคะ
ใช
บางทีก็ใช้เครื่องจี้มันก็ขึ้นว่าเพชร
่ จี้แท้อืม
อืม
ใช่ค่ะใช่ก็คือเครื่องจี้เนี่ยสามารถตรวจสอบ synthetic diamond ได้เฉพาะบางประเภทเท่านั้นอย่าง CZ
อื ม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
Cubic Zirconia อันเนี้ยก็จะใช้เครื่องจี้เบื้องต้นได้
อืม อืม
แต่บางประเภทเนี่ยไม่สามารถใช้เครื่องจี้ได้ต้องส่งเข้าแลบ
อืม โอ
อย่างเดียวเลยโอ้
ใช
้
โห
่ ค่ะใช่
ดังนั้นวิธีการจะได้มาการซื้ออะไรเนี่ยต้องไปที่ร้านที่แบบน่าเชื่อถือเลยพอสมควรนะทีนี้
ใช่ค่ะ
ข้อควรระวังในการเลือกซื้อเพชรมีเทคนิคอะไรแนะนำบ้างครับพี่นก
อย่างแรกเลยเมื่อกี้ก็คือร้านก็ต้องมีความน่าเชื่อถือ
อืม
นะคะใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็เรามีความรู้เนาะจากอินเทอร์เน็ตผู้บริโภคก็อาจจะต้องแบบศึกษาหน่อยนะคะที่มาที่ไปอ่ะของร้านหรือว่า
ที่สุดอันนี้เลย อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นการเลือกซื้อเพชรเนาะอยากจะแนะนำให้เลือกซื้อเพชรที่มีใบ
อืม
certificate ก็คือ
อืม
ที่มีสถาบันนะคะ
ค่ะ
รับรองนะคะมันก็จะมีGIA
ใช
อืม
HRD
่
IGI
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือมีหลายสถาบันนะแต่ถ้าเป็นที่นิยมกันเลยก็จะเป็น GIA
GIA
ใช่ค่ะ
อารมณ์จะเป็นการ์ดเล็กๆที่เวลาเรา
อืม
ก็จะเป็น
ไปซื้อมาแล้วเขาก็จะให้มา
ใบ cer ให้
ใช่ค่ะจะ
ถ้าไม่ได้นี่ต้องทวงนะ
ต้องทวงนะคะ <laughs> แต่ว่าใบ cer เนี่ยเขาก็จะออกให้สำหรับเพชรที่มีน้ำหนักประมาณ18ตังค์ขึ้นไป
อ
อื
ื
ม
อย่างของที่ยูไดมอนด์เนี่ยเพชรน้ำหนักตั้งแต่18ตังค์ขึ้นไปเราก็จะมีใบ
ม ค่ะ
cer GIA เนี่ยให้กับลูกค้าเพื่อความสบายใจของลูกค้าใช่ว่าไปถึงแล้วก็เพื่อนทักจิ้งจกทักเอ้าขาดความมั่นใจ
อืม โอ้เอาไป
อืม
นี่
ฉันมีใบ cer นะ
ฉันมีใบ cer นะใช่
เออ ชักออกมาให้ดูเลยยื่น
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะเพชรสังเคราะห์ที่บอกว่าตอนนี้มันมี lab grow นะคะ lab grow
<laughs> อืม
อืม
diamond ก็จะมี GIA เหมือนกัน
อ๋อ
ทีนี้เราก็ต้องสังเกตจากใบ cer นี่แหละค่ะ
อืม
มันจะเขาจะระบุไว้
อืม
ว่าเม็ดเนี้ยเป็น natural diamond
อ๋
อืม
แต่ถ้าเป็น lab grow เขาก็จะระบุไว้ในใบ
อ
cer เช่นกันว่าเป็น lab grow diamond
อ
อื
ค่ะ
ม
ใช่
นะ
ม
ค่ะไม่ใช่ว่าโอ้โหมีใบ cer แท้จากธรรมชาติหมดไม่ใช่ตอนนี้แบบ
มันก็จะมีการระบุรายละเอียดอยู่ในนั้นอยู่แล้วว่าตรง่กับเพชรที่คุณซื้อไปหรือไม่
ใช่ใช ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ทางสถาบันเขาก็อยากจะ
อืม
เหมือนกับว่าคือ lab grow ตอนนี้คือพอมนุษย์ผลิตเนาะมันก็ผลิตได้เยอะแล้วก็อยากจะเหมือนกับช่วยในการดูให้สำหรับผู้บริโภค
อืม
อีกทีนึงด้วยว่าจะได้แยกออกนะว่าอันนี้คือ natural อันนี้ก็คือเป็น lab grow นะเป็นสังเคราะห์นะนะคะ
ค่ะ นอกจากจะต้องดูใบ cer แล้วจะต้องดูเรื่องอะไรอีกบ้างคะเวลาเราไปซื้อ
ค่ะ ก็อาจจะต้องดูการ ดูแลหรือว่าบริการหลังการขายนะ
อืม
อืม
คะของทางร้านนะคะว่ามี
ค่ะ
service หลังการขายอะไรยังไงให้เราบ้างค่ะก็อาจจะต้องถามในเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ อืม
เพิ่มเติม
แล้วทีนี้เพชรนะครับเขาจะต้องมีวิธีการดูแลไหมอย่างเช่นการทำความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพชรนะคะก็เหมือนเครื่องประดับทั่วๆไปเลยเนาะบางทีเราใส่แล้วเราโดนโลชั่นบ้างอะไรบ้างนะเกิดความหมองนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีน้ำยาถ้าเอาไปที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีน้ำยานะคะในการล้างเครื่อง
ใช่
อืม
ประดับแต่ถ้าอยู่บ้านบางทีเราก็ สะดวกง่ายๆเลยแปรงสีฟันขนนุ่มๆหน่อยซันไลท์อย่างเงี้ยใช้ได้ละ
อ่า
อ๋อเหมือนกัน
ถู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 เอาเพราะเขาแข็งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเบาๆนะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็เบามือ
เบามือหน่อย
เบามือหน่อย
นิดนึงอย่าที่เอาสกอตไบรท์ไปถูนั้น
อ่า <laughs> ใช่
<laughs> 380,000สกอตไบรท์ถูอย่างนี้เลย
แล้วก็
ไม่ได้ทางประการทั้งปวงเออ่นี่คือเป็นข้อควรที่ต้องระวัง
ใช ค่ะก็ต้อง ใช่แล้วก็เวลาเก็บรักษาเครื่องประดับอะค่ะ
ครับ
อืม
ก็อาจจะต้องเก็บแยกอย่าให้หน้าเพชรชนกัน
อ๋อ
อืม
หรือเมื่อกี้ก็บอกว่าพลอยใช่ไหมคะบางคนมีทั้งเพชรทั้งพลอยอย่างเงี้ยถ้าเราเก็บแล้วแบบเอาไปยุ่งรวมกันเห็น
ค่ะ
อืม
ไหมคะ
อืม
มัน
ยุ่มกองเอาไว้เลย
กองกันเลยไม่ได้นะคะก็คือมันจะขูดขีดกันเป็นรอย
อืม
อาจจะเป็นรอยได้
ใช่พอมันเป็นรอยปุ๊บ ราคามันก็อาจจะต้อง ลดลงมาใช่ไหมคะความสวย
อืม
อืม
มันหายไปนะคะก็การดูแลเครื่องประดับก็เลยสำคัญมากๆเลย
อ๋อที่เขาบอกว่า
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของราคาไง
อ่า คืออย่างอื่นนะมันขูดเพชรไม่ได้แต่ว่าเพชรมันขูดกันเองเนี่ยได้
อ่า ได้ค่ะเพชรขูดกัน
ที่เขาบอกว่าเพชรตัดเพชรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่
ใช่
เป็นของแท้กับ
า
ใช่
ของแท้เจอกันทีนี้อีกนิดนึงก่อนที่จะไปเรื่องของทอง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เรื่องของเพชรกับการลงทุนล่ะคะ
อืม
อ่า
คุณนกว่าไงเอ่ย
เพชรเนี่ยจริงๆก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอัญมณีอีกหนึ่งชนิดนะคะที่สามารถที่จะลงทุนได้บางคนก็ไม่รู้
ค่ะ ใช่
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าซื้อมาแล้วถ้าเกิดเอาไปขายคืนเนี่ย
ค่ะ
ขายยากแน่
อาจจะได้
อ่า
เลยอืม
กำไรไม่ได้เลยหรืออาจจะได้กลับมานิดหน่อยเงี้ย
อ่า
มันเหมาะกับการลงทุนไหมคะ
ค่ะเพชรเนี่ยก็จะมีในส่วนที่ เขาเรียกว่าเหมาะกับการลงทุนเนี่ยมันก็จะต้องเลือกเหมือนกันนะคะก็จะเป็นเพชรที่มีไซส์ประมาณ30ตังค์ขึ้นไป
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็มีใบ cer ตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเหมาะกับการลงทุนทีนี้ถ้าเทียบนะคะการลงทุนในเพชรกับการลงทุนในทองเนี่ยก็จะต่างกันค่ะสำหรับทองเนี่ยซื้อง่ายขายคล่อง
ค่ะ
อืม
ขึ้นลงตลอดเว
เรา <laughs> ตลอดเวนะคะคือเราขัดสนอะไรก็ปุ๊บปุ๊บไป
ไปวางหน่อยนึง
เอาไปตั้งไว้ก่อน
ได้ ใช่ใช่สำหรับเพชรเนี่ยจะเป็นการลงทุนระยะยาวใ
ต่างไว้
อ๋อ
ห้เรานึกถึงแบบการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วกัน
อืม
ค่ะ
อาจจะต้องเป็นเงินเย็นหน่อย
อ
อืม
แล้วก็ take time ก็คือรอระยะเวลาหน่อย
ื ม อืม
แต่ไม่เหมาะกับการลงทุนในระยะสั้นซื้อมาขายไปในระยะสั้นเนี่ยเขาจะไม่เหมาะ แต่ถ้าระยะยาวนะคะราคาเขาขึ้นแน่ๆโดยเฉพาะเพชรธรรมชาติเพราะว่ามันเพชรธรรมชาติเนี่ยก็คือมันมีจำกัดอยู่แล้วในเรื่องของ supply
ใช่
อืม
มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ยิ่งเพชรเม็ดใหญ่อะค่ะไซส์กะรัตเวลาเขาลงทุนก็จะลงทุนเป็นไซส์กะรัต1กะรัต2กะรัต5กะรัต10กะรัตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อื ม
เวลาส่งมอบนึกถึงว่าแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นมรดกตกทอดเนาะ
อืมส่งต่อกัน
ไม่ต้องเสียภาษี
อ
อ๋อจริงเหรือ
ม
ใช่ไหมคะก็เราให้เป็นแบบ อ่า
มันดูมีคุณค่าด้วย
ทาง
มี
เธอ
จิตใจ
คุณค่า
ยิ่งแบบถ้าเกิดใช้ระยะเวลานานความแรอย่างที่คุณนกบอก
เออ
ใช
จะยิ่ง
อาจจะ
่
แรงเข้าไปอีก
หาไม่ได้แล้ว
ใช่
อืม
ด้วยอืม
หรือบางคนเศรษฐีข้ามประเทศเอาถ้าแบกทองเนี่ยก็หนักหน่อยใช่ไหมเจ้าโดนต่อโดน
ค่ะ โดนตรวจ
ตรวจ
โดนตรวจ
เยอะ
<laughs> ตื่นเต้นไงโดนตรวจเยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นเพชรอะใส่ไปเลย10กะรัตก็คือเป็นเครื่องประดับข้ามประเทศไปเลย
โดนตรวจเยอะหน่อย อ่
ก็สบายส
นะคะ
า
บายเออนั่นเป็นเรื่องเพชร
มูลค่าหลายสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบว่า
ฟังแล้วเพลินมากคุยกับคุณนกแล้วคือเพลินมากเพราะว่าหลายๆคนอาจจะได้เป็นความรู้ในการที่จะไปศึกษาต่อไปด้วยทีนี้เมื่อกี้เรา
ใช่
ค่ะ
พูดถึงเรื่องเพชรกันแล้วเวลาใกล้จะหมดแล้วอยากพูดเรื่องทอง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้คือเอากันตรงๆหลายคนเนี่ยซื้อทองออนไลน์
ค่ะ
อืม
บางคนอาจจะไปซื้อที่หน้าร้านโดยขาดความรู้ความเข้าใจ
ค่ะ
พิสูจน์อย่างไรคะไหนปลอมไหนแท้
ถ้าเรื่องทองนี้ก็จะ เขาจะมีเครื่องตรวจอีกเหมือนกันนะคะ
อ่าอันดับแรกที่เราเห็นบ่อยๆก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักก่อนอันดับแรก
ใช่
อืม
อ่าค่ะอันดับแรกอันนั้นก็คือพื้นฐานนะคะใช่เดี๋ยวนี้ด้วยเทคโนโลยีเหมือนกันถ้าเราเคยเห็นคลิปเนาะของ
อืม ใช่
ครับ
อืม
คนจีนอ่ะที่ทำขนาดว่าเอาไปเผาเอาไปหลอมแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนสีอะค่ะ
เหมือนเลย
เหมือน
เหมือนป๊อก
เหมือนป๊อกเลย นะคะเดี๋ยวนี้ก็เลยจะต้องมีแบบ เทคโนโลยีเหมือนกันในการตรวจสอบที่ advance ขึ้นไปกว่าในอดีตมากๆนะคะเขาจะมี
อืม
อืม
เครื่องเอ็กซเรย์หรือว่า
อืม
เครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมีเครื่องมือเหมือนกันนะคะแล้วก็ทองที่ในร้านทองกับทองในร้านเพชรก็จะมีความแตกต่างเนาะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะทองที่ใช้กับงานเครื่องประดับเพชรเนี่ยส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ทองสูงสุดที่เขาใช้กันก็จะเป็น
อ
อืม
750 ค่ะหรือว่าเรียกว่า
ื ม
18K ค่ะก็จะมี 18K 14K 9K อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทอง 18K
อืม
มันจะมีส่วนผสมที่ทำให้ทองเนี่ยเขามีความแข็งแรงเพื่อที่จะยึดกับเพชรได้แข็งแรงเพราะว่าทอง 96.5 ค่ะเขาจะมีความนิ่ม
ใช่
ถ้าไปเกาะกับเพชรแท้เนี่ยเพชรแท้จะหลุดง่าย
อื
นะ
300,000 กว่านี่เดี๋ยวหลุดไปไม่
ม
ก็คือหลุดไปเลย
ได้นะ ค่ะเขาก็เลยต้อง
คือทอง 40,000
ยังอยู่
แต่ว่าเพชรเนี่ย 300,000
<laughs> เพชร
380,000ไปแล้วสักที่หนึ่ง
ไปแล้วนะคะเขาก็เลยต้องใช้ทองที่ต้องมีส่วนผสมอื่นหรืออัลลอยอื่นเพื่อที่ทำให้ทองเนี่ยเขามีความแข็งมาก
อืม
อ๋
ขึ้นในการยึดเกาะเพชร
อืม
อ่า
อ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าผมจัดรายการอยู่ขอแบบสั้นๆแล้วกันนะว่าสมมติผมจัดรายการ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยอยากซื้อทองจะสัก2 บาทอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง
ต้องครับ
ก่อนจะไปซื้อทองต้องดูอะไรบ้างอืม
ต้องดูอะไรบ้างนะคะก็แนะนำว่าก็อาจจะต้องดูร้านด้วยนะคะดูร้านค้าแล้วก็ ถ้าคือถ้าไปซื้อที่ร้านเลยก็จะดีเนาะเพราะว่าทองเนี่ยจริงๆมันเขามีราคามาตรฐานของเขาอยู่แล้ว
อืม
ถูกค่ะ
อืม
จะไปสั่งออนไลน์หรือไปซื้อที่ร้านอย่างเงี้ย มันจะมีราคากลางอยู่ละ
อืม
ถ้าไปซื้อที่ร้านเราเห็นเรารู้ว่าร้านเขาอยู่ตรงนี้เวลาจะไปขายคืนหรือจะไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปที่ร้านได้เลยไปเจอตัว
ร้านเดิมอืม
ไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้แหล่งที่มาอยู่ละว่าเราซื้อจากร้านไหนอะไรยังไง
อื ม แต่บางทีของแถมมันยั่วยวนนะสิคะ
อืม
จะต้อง
<laughs> ซื้อหนึ่ง
อืม
ทำยังไงดีคะอะไรอย่างเงี้ย
แถม 16
ของแถมเนี่ยมันก็จะเป็นกลยุทธ์การตลาดอีกเนาะที่ผู้บริโภคเนี่ยก็อาจจะต้องแบบใช้วิจารณญาณนิดนึงว่าเอ้ยโอเคเรารู้แล้วว่าราคาทองตอนเนี้ยมันบาทละเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืม ใช
อืม
่
เออมันบาทละสมมุติว่าตอนนี้41,000 สมมติ
อืม
อืม
คุณจะ add on ของแถมยังไงอ่ะ คุณคงไม่ขายแบบ
ให้ขาดทุนขนาดนั้นใช่ไหม
ให้ขาดทุนขนาดนั้นใช่ค่ะ
คงจะไม่ซื้อทอง1 บาทแถมทอง1 บาทแน่นอนอันนี้ไม่มีแน่นอน
ถูกต้องค่ะอันนี้ก็คือต้อง
<laughs> เออ
เออ
แบบเอ๊ะแล้วว่าเฮ้ยเอ๊ะละ
อืม
อืม
ยังไงหรอหรือก็อาจจะต้องถามร้านค้าเพื่อความชัวร์เพื่อความแน่ใจว่าอ่ะของแถมนี้เป็นอะไรเหรอคะเป็นแท้ไหมหรือว่าเป็นชุบหรือว่าเป็นทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามเขาให้ละเอียดเลย
อืม อืม อืม
สุดท้าย
อ่า
อืม
สั้นๆเดี๋ยวขอแค่นิดเดียวไม่ถึง1 นาทีให้พี่นกได้ฝากเรื่องของการที่แบบซื้อทองซื้อเพชรอย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยากจะให้ดูนะคะร้านค้าที่มีความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของเพชรเนี่ยถ้ามีใบรับประกันมีใบรับรองจากสถาบันได้ก็จะดี
อืม
นะคะแล้วก็ อยากให้ผู้บริโภคเองเนี่ยในศึกษาข้อมูลเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็สามารถหาข้อมูลได้เนาะทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปก่อนล่วงหน้านะคะแล้วก็
ค่ะ
ให้มีความเอ๊ะหรือเอะใจนะคะ
ค่ะ
ในมูลค่าต่างๆนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขามีราคากลางอยู่แล้วนะคะ
ใช
ก็อยาก่ให้ทุกคนนะคะซื้อเพชรซื้อทองได้ด้วยความปลอดภัยแล้วก็ได้ของดีที่มีคุณภาพจริงๆ
อืม ปลอดภัย โอเค
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่นกมากเลยค่ะที่มาให้คำแนะนำในการซื้อเพชรซื้อทองอย่างปลอดภัยป้องกันมิจฉาชีพที่จะมาหลอกเราในวันนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะขอบคุณค่ะ
เสียดายแล้วก็วันนี้เวลาแมทแล้วคุยกำลังเพลินเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปห้าเลขกันละไว้เราอีทำบันปลือให้ได้ทองจริงหรือว่าแพทจริงๆกันนะคะแต่ว่าเวลาแมทแล้วค่ะสมมติในว่าปามพี่นกพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่
แพทจริงอ่า สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ